สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกระแสธรรม ในช่วงเข้าพรรษานี้ เราอยากชวนคุณ พาตัวเองกลับมาสงบ เพราะในโลกที่วุ่นวาย ยิ่งเร่ง ยิ่งเหนื่อย สิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นใจที่ไม่ทุกข์ไปกับทุกอย่าง วันนี้เรามี สาม วิธีง่าย ๆ ที่พาคุณกลับมาสู่ความสงบในใจ ลองฟังดูนะคะ หนึ่ง. อยู่กับปัจจุบัน ให้ลองหยุดคิดเรื่องอนาคต หรือย้อนคิดเรื่องในอดีต เพราะทุกความกังวลส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ตอนนี้ ลมหายใจเข้าออกคือประตูแห่งความสงบ แค่คุณอยู่ตรงนี้ ใจก็จะไม่เตลิดไปไหน สอง. ฟังเสียงเงียบ เสียงเงียบคือเสียงของธรรมะ ลองปิดมือถือ นั่งเงียบๆ แม้แค่ห้านาที แล้วคุณจะได้ยินเสียงในใจตัวเองชัดขึ้น เสียงที่เตือน เสียงที่ปลอบ และเสียงที่บอกว่า ไม่เป็นไรนะ สาม. ทำสิ่งเล็กๆ ด้วยใจ ล้างแก้ว จัดดอกไม้ หรือพับผ้า ถ้าทำด้วยความตั้งใจ มันก็คือการภาวนา เพราะใจที่อยู่กับสิ่งตรงหน้า คือใจที่ไม่ทุกข์กับสิ่งอื่น การกลับมาสงบไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการเลือกไม่ให้ใจวิ่งตามทุกอย่าง จำไว้นะคะ ใจที่สงบ คือชีวิตที่สุข ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องกระแสธรรม เพื่อเติมธรรมะให้ใจทุกวันค่ะ